เราจะไปไหนกันอ่ะวันนี้
ไปเที่ยว
เที่ยวไหนคะ
ไปเที่ยว ไปได้ไปทำนาด้วยนะ
เหรอคะเราจะไปที่ไหนกันอ่ะ ไม่รู้
ไปที่วัดก่อน
โอเคเขาบอกให้ไปวัดนั่งตึง อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
เราอยู่ที่เซเว่นเราถึงที่เซเว่นแล้วก็เลยจะถึง ใช่ไหมเราหกขวบ
ถึง ขวบ ขวบเลยเราสี่สิบสี่ขวบ
ไม่มีขวบแม่ แม่ไม่มีขวบแล้วแม่สี่สิบสี่
ใช่สี่สิบสี่ขวบ
ไม่มีขวบแม่
บายบายเราเดินทางต่อแล
เออบายบาย้เดี๋ยวค่อยเจอกันที่เพลย์แล้วก็เดี๋ยวจะมาอันนั้น
ว
ไปเจอที่โรงแรมโอเค
ไม่ได้ไป
บ๊ายบาย
เอาละค่ะ การเดินทางเที่ยวในสกลนครนะคะ ถ้ามีรถยนต์ส่วนตัวนะคะ ก็จะสะดวกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจะสามารถเดินทางไปไหนก็ได้ แวะตรงไหนก็ได้ พักตรงไหนก็ได้ เหมือนพวกเรานะคะ ว่าแล้วก็แวะปั๊มหน่อยดีกว่าค่ะ
กำลังจะไปทิ้งของกินหมดแล้วค่ะ
อยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ย
ปั๊มน้ำมัน วันนี้เรากำลังจะไปเล่นของ
เล่นอะไร
เราผ่านอำเภอมาตั้งหกอย่าง
แล้วผ่านอำเภอมาต้องหกอย่างอำเภออะไรบ้าง เราออกจากสว่างแดนดิน
ใช่
ใช่แล้วเราก็ขับรถมาตามถนนเส้นหลักเพราะว่าแม่ไม่อยากเข้าป่าเนาะ
ก็ใช่
แล้วก็มาถึง แล้วก็เข้าอำเภอเลยนะมาถึงพังโคน แล้วก็มาวาริชภูมิ แล้วก็มาอำเภอ กุดบากใช่ไหม แล้วก็ นิคมน้ำอูน ตอนนี้อยู่อำเภออะไร
อำเภอ
ภ
ภู
ภูอะไรอ่ะภูลังกา
ภูลังกาเหรอ
ไม่ใช่ ภูใสภูฝอยลม ภูอะไรอ่ะที่แม่เล่าให้ฟังในเทือกเขาอะไรเมื่อกี้อ่ะที่อยู่ตีนเขาอะไรนั่นอ่ะ ภูอะไรพอพานอ่ะ
ภู ดิน
ภูดิน ภูพาน
ภูผา
จังหวัดสกลนคร เราจะไปเที่ยวแบบ แบบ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  เอ้ยดูมันง่วงนอนตัวร้อยหมดแล้วไปฉี่ดีกว่าแล้วเราจะไปเซอร์ไพรส์กันว่าเราจะไปเที่ยวแบบไหน